เรื่องนี้ครับมีชื่อเรื่องว่าณโรงเรียนแห่งหนึ่งนะฮะ มีเพื่อนต่างเพศอยู่คู่หนึ่งเป็นเพื่อนที่รักกันมาก ฝ่ายชายจะเดินไปส่งฝ่ายหญิงที่บ้านเสมอทุกวัน จนเวลาผ่านไป ทั้งสองเข้าสู่มหาวิทยาลัย ฝ่ายหญิงเริ่มไปแอบชอบผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็ได้ถามเพื่อนชายของเขาว่า นี่เธอ เธอว่าเขาเหมาะกับเราไหม เขาก็นิสัยดีนะ หล่อดีด้วย ผู้ชายตอบ หรอ อยากให้เขา มานั่งอยู่ข้างๆเราจังเลยเนาะ ต่อมาไม่นาน หญิงสาวก็ได้เป็นแฟนกับผู้ชายคนนั้นจริงๆวันหนึ่งหญิงสาวบอกกับเพื่อนชายของตนว่า นี่เธอ ไม่ต้องมาส่งเราทุกวันแล้วล่ะ ตอนนี้ เขาจะเป็นคนมาส่งเรา เราไม่อยากให้เขาเข้าใจผิด ฝ่ายชายตอบรับ และเขาก็ไม่ได้ไปส่งหญิงสาวอีกเลย ต่อมาหญิงสาวเกิดเหตุทะเลาะกับแฟน จึงโทรมาขอคำปรึกษากับชายหนุ่ม เธอ เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยสนใจเราเลยแหละ เธอว่าเราควรจะทำยังไงดีล่ะ ฝ่ายชายหนุ่มตอบกลับว่า ก็เธอยังคงรักเขาอยู่หรือเปล่าล่ะ ก็รักสิ และรักมากด้วย ถ้าอย่างนั้น ก็มอบความรักให้เขาต่อสิ ก็เธอยังรักเขาอยู่นี่นา หญิงสาวทำตามคำแนะนำของเพื่อนชาย หลังจากนั้น วันหนึ่งระหว่างที่เพื่อนชายหนุ่มเดินกลับบ้าน เขาเห็นหญิงสาวนั่งร้องไห้อยู่ข้างทาง เธอเป็นอะไรน่ะทำไมถึงร้องไห้ มีอะไรให้เราช่วยไหม เขาไม่รักเราเลยน่ะเขาเปลี่ยนไป เดี๋ยวนี้ทำไมเขาไม่เคยมาส่งเราที่บ้านเลย ฝ่ายชายถาม แล้วเราพอจะช่วยอะไรได้บ้างล่ะ หญิงสาวตอบกลับว่า ช่วยอยู่กับเราสักพักได้ไหม หญิงสาวร้องขอ ได้สิ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ทั้งสองได้นั่งอยู่ด้วยกันโดยไม่พูดจาอะไรกันมากมาย ในที่สุดหญิงสาวก็เอ่ยขึ้นมาว่า เราควรจะทำอย่างไรดี เธอช่วยบอกเราหน่อยได้ไหม เราควรจะทำอย่างไร ชายหนุ่มตอบ เธอยังรักเขาอยู่หรือเปล่าล่ะ รักสิ เรารักเขามากเลย แต่เขาไม่รักเราเลยนี่นา สิ้นคำตอบหญิงสาวร้องไห้โฮออกมา แต่เธอก็ยังรักเขาไม่ใช่เหรอ เพื่อนหนุ่มเตือนสติของเธอ และชายหนุ่มก็เดินไปส่งหญิงสาวที่บ้าน อย่างที่เคยทำมาแต่ก่อน ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เธออยากให้เรามาส่งที่บ้านอีก อย่าลืมเรียกเรานะ หญิงสาวตอบสั้นๆ แล้วก็เดินขึ้นบ้านไป ต่อมาวันหนึ่ง ชายหนุ่มได้รับโทรศัพท์จากหญิงสาว พร้อมกับเสียง เราไม่ไหวแล้ว ช่วยมารับเราที เสียงของหญิงสาวช่างดูอ่อนล้าและหมดกำลัง เธอกำลังร้องไห้ฟูมฟาย ชายหนุ่มได้ไปหาและพาเธอมาส่งที่บ้าน เธอยังคงถามชายหนุ่ม เหมือนที่เคยถามมา เราควรจะทำอย่างไรต่อไปดี เราไม่รู้จะทำอย่างไรแล้ว ดูยังไง เขาก็เหมือนไม่ได้รักเราเลย เพื่อนชายตอบกลับว่า แล้วเธอล่ะ เลิกรักเขาแล้วหรือยัง เปล่า เรายังรักเขามาก เรายังรักเขามากอยู่เหมือนเดิม งั้นก็เหมือนที่เราเคยพูดไว้ จงรักเขาต่อไป แม้มันจะเจ็บบ้าง เพราะมันไม่สำคัญหรอกว่าเขารักเธอไหม แต่ถ้าเธอยังรักเขา เธอยังคงทำได้เพียงแค่รักเขา จงรักเขาให้มากกว่าเดิม เพื่อแสดงให้เขารู้ว่าเธอรักเขามากแค่ไหน แล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง มันมีแต่รักมากขึ้นกว่าเดิม หญิงสาวตอบกลับสั้นๆ ก่อนที่จะเดินจากเข้าไปบนบ้านอีกครั้งหนึ่ง และในที่สุด วันที่เธอเรียนจบก็มาถึง ชายหนุ่มของเธอมาแสดงความยินดีกับเธอ เธอรู้สึกแปลกใจมากที่เพื่อนชายหนุ่มยังเรียนไม่จบ เธอถามเขาว่าทำไมเกิดอะไรขึ้น ชายหนุ่มตอบกลับว่า เขาขี้เกียจไปหน่อย ทำให้ต้องเรียนซ้ำวิชาหนึ่ง จึงยังเรียนไม่จบ หญิงสาวแปลกใจเพราะตลอดมา เพื่อนชายของเขาเป็นคนขยัน แต่ก็ไม่ได้เซ้าซี้อะไรมากมาย ต่อมาไม่นานแฟนของหญิงสาว ก็ได้มาขอเธอแต่งงาน เนื่องจากเห็นในความรักแท้ ที่หญิงสาวมีให้ หญิงสาวจึงได้ชวนเพื่อนชายให้มาในงานแต่งงานของเธอ เราไม่ว่างจริงๆนะ เราติดธุระขอโทษด้วยนะ เพื่อนชายตอบด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา หญิงสาวโกรธและเสียใจ เพื่อนชายไม่ยอมมางานแต่ง จึงวางกระแทกหูไป แต่หญิงสาวกลับประหลาดใจเมื่อถึงวันตานแต่งจริงๆ ชายหนุ่มได้มาปรากฏตัวที่งาน ก่อนที่งานแต่งจะจบลง ยินดีด้วยนะ เรามาแล้วล่ะ หญิงสาวดีใจมากที่เห็นเพื่อนชายของเขามา ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆก่อนงานจะจบ เธอกลับมีความรู้สึกมีความสุขมาก ถึงกับกั้นน้ำตาไม่ให้มันไหลออกมาไม่ได้ เพื่อนชายก็พูดว่า เธอมีอะไรให้เราช่วยไหม ยิ่งทำให้เธอร้องไห้หนักกว่าเดิม ต่อมาหญิงสาวมีความสุขกับชีวิตแต่งงานของเธอ จนไม่มีเวลาติดต่อกับเพื่อนชายอีกเลย จนวันหนึ่งหญิงสาวได้ทะเลาะกับสามีของตน ไม่รู้จะปรึกษาใครนึกถึงเพื่อนชาย แม้ว่าหญิงสาวจะโทรไปหาเท่าไหร่ก็ไม่สามารถติดต่อได้กับชายหนุ่มคนนั้น เขาจึงโทรไปหาเพื่อนของชายหนุ่มคนนั้น เพื่อนของชายหนุ่มกล่าวว่า ชายหนุ่มเป็นโรคร้าย เขาไม่สามารถไปไหนได้ ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล มาร่วมหลายเดือนแล้ว หญิงสาวตกใจมากถามว่าเขาเป็นอะไร เพื่อนชายหนุ่มบอกว่าอาการเขากำเริบ เพราะในวันที่ชายหนุ่มต้องเข้ารับการผ่าตัด ดันหายตัวไปเฉยๆ โดยที่ไม่มีใครรู้และเพื่อนของชายหนุ่มก็ยังคงบอกอีกว่านิสัยมันเป็นอย่างนี้แหละ มันชอบหายตัวไปไหนก็ไม่รู้ ในช่วงเวลาสำคัญ อย่างคราวตอนที่สอบไล่ มันก็หายตัวออกไปจากห้องสอบเฉยๆ ไม่รู้มันหายไปไหน ถามใครก็ไม่มีใครรู้ หญิงสาวตกใจมาก เลยขอที่อยู่โรงพยาบาลที่ชายหนุ่มรักษาตัวอยู่ หญิงสาวไปเยี่ยมชายหนุ่มที่โรงพยาบาล เมื่อเปิดประตูเข้าไป ก็ต้องตกใจ ชายหนุ่มที่เคยดูแข็งแรงถึงกับผอมซูบ ไร้เรี่ยวแรง เมื่อชายหนุ่มเห็นเธอ ก็ดีใจทักทายเธอเป็นการใหญ่ เป็นอย่างไรมั่งไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ หญิงสาวนิ่ง เงียบสักพัก น้ำตาของหญิงสาวก็เริ่มไหลออกมา อ้าว ร้องไห้ทำไมล่ะเธอน่ะ ไปทะเลาะกับแฟนมาอีกแล้วหรอ มีอะไรให้เราช่วยไหม แต่เราก็คงจะแนะนำเธอได้แค่เหมือนเดิมนะ หญิงสาวเข้าไปหาชายหนุ่ม แล้วก็บอกชายหนุ่มว่า ในวันที่เธอมารับเราเป็นวันสอบไล่ของเธอใช่ไหม ชายหนุ่มทำหน้าตกใจไม่กล้าพูดอะไรทั้งสิ้นกลับนิ่งเงียบไป หญิงสาวจึงพูดต่อ และในวันที่เธอต้องผ่าตัด เธอกลับมาอยู่ที่งานแต่งงานของเราใช่ไหม ชายหนุ่มไม่รู้จะพูดอะไร กลับนิ่งเงียบกว่าเดิม หญิงสาวโผตัวเข้าไปกอดชายหนุ่มแล้วพูดน้ำเสียงสั่นๆ ตลอดเวลา เรารักคนอื่นมองแต่คนอื่นแต่กลับไม่รู้เลยว่าเธอรักเรามากแค่ไหน เรารู้สึกเสียใจจริงๆที่ไม่ได้รักเธอมากกว่านี้ ชายหนุ่มได้แต่ยิ้มแล้วก็บอกหญิงสาวด้วยน้ำเสียงอันแผ่วเบาว่า เราบอกเธอแล้วไง ถ้าเรารักใครสักคน เราต้องรักเขาให้มาก และมากขึ้นกว่าเดิมมันไม่สำคัญหรอกว่าเขาจะรักเราหรือไม่ มันสำคัญเพียงแค่ว่า เรายังรักเธออยู่ และเราสามารถช่วยเธอได้นั่นเป็นความสุขของเราแล้ว ต่อให้เราจะเจ็บสักแค่ไหน เราก็ยังรักเธอต่อไป และไม่คิดจะเปลี่ยนแปลง หญิงสาวรู้สึกเสียใจมากนั่งร้องไห้อยู่ที่ตักของชายหนุ่ม ชายหนุ่มจึงพูดขึ้นว่า ถ้าเราหายเมื่อไหร่ เราจะไปส่งเธอที่บ้านอีกนะ ก็เป็นเรื่องแรกที่เราหยิบมาเล่ากันในตอนช่วงของเรื่องเล่านะครับ เนื่องจากตอนนั้นอยู่ดีๆก็ทำน้องๆเลยไม่มีใครอัด ก็เอามาให้ฟังกันอีกครั้ง แล้วก็จะไม่มีครั้งที่3แล้วนะ